ช่อง YouTube P&P Channel มื้อนี้สิพาไปแนะนำแขวงจำปาสัก ผู้ใดที่เคยไปแล้วมีข้อมูลแล้วกะมาฟังนำกันอีก ผู้ใดยังบ่เคยไปยังบ่เคยฮู้ยังตั้งใจว่าสิเดินทางไปท่องเที่ยวณแขวงจำปาสักกะมาเบิ่งมาฟังข้อมูลเบื้องต้นของแขวงจำปาสักไปนำกัน เป็นที่ทราบกันดี เป็นที่ฮู้กันดีว่าแขวงจำปาสักนั้นตั้งอยู่ทางภาคใต้สุดของสปป.ลาว แขวงจำปาสักเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดแขวงหนึ่งนครหลวง นครหลวงที่ว่านั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ส่วนจำปาสักนั้นหนึ่งในสิบเจ็ดแขวงของการแบ่งเขตการปกครองของสปป.ลาว แขวงจำปาสักมีจำนวนประชากร เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คน ข้อมูลนี้สำรวจเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แขวงจำปาสักมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ฉะนั้นเมื่อเทียบความหนาแน่นของประชากร สี่สิบเก้า คนต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร แขวงจำปาสักได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบ เมือง หนึ่งในสิบนั่นเป็นนครได้แก่นครปากเซ ที่เหลืออีกเก้าเมืองได้แก่เมืองบาเจียงเจริญสุข เมืองปทุมพร เมืองจำปาสัก เมืองสุขุมา เมืองมูลละปาโมก เมืองชนะสมบูรณ์ เมืองปากซอง เมืองโพนทอง และเมืองโขง คำขวัญประจำแขวงจำปาสักนั้นมีว่า เอกลักษณ์วัดภู กุหลาบปากเซ กาเฟ่ปากซอง น้ำของโตนคอนสี่พันดอน ลือน้ำ เป็นที่ทราบกันว่าศูนย์กลางความเจริญ ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ศูนย์กลางการศึกษา หรือศูนย์กลางของเมืองภาคใต้นั้นอยู่ที่นครปากเซนั่นเอง ประชากรร้อยละเจ็ดสิบสี่ของแขวงจำปาสักนั้นประกอบอาชีพกสิกรรม หรือเกษตรกรรมนั่นเอง ร้อยละยี่สิบสามทำงานในภาคบริการได้แก่ค้าขายขนส่งท่องเที่ยวพนักงานรัฐพนักงานเอกชน ส่วนร้อยละสามนั้นว่างงาน แขวงจำปาสักมีทั้งเบิดสิบแปดชนเผ่าได้แก่ลาวลุ่มลาวสวย ละเว้นผู้ไทย กะตาง ตะโอย ย่าเหิน ขะแมลาว ละแว ออง อาลัก แง่ กะตู เจง อินหรือโอย กะเสง ม้ง และตะเหลียง นี่คือรายชื่อชนเผ่าทั้ง สิบแปด ชนเผ่าของ เอ่อ แขวงจำปาสัก ถ้าออกบ่ถูกออกบ่ตรงออกบ่ชัดต้องขออภัย แขวงจำปาสักคือแขวงหนึ่งของลาวที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศชายแดนติดกับประเทศไทยและกัมพูชา มีนครปากเซเป็นเมืองหลักของแขวง ถือเป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจรวมไปถึงศูนย์กลางการท่องเที่ยวของตอนใต้ของลาว ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากมีแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของไหลผ่านกลาง และเกิดเกาะแก่งจำนวนหลวงหลายจำนวนมากมายจนได้ชื่อว่าดินแดนสี่พันดอนนั่นเอง แขวงจำปาสักเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยโบราณ อาณาจักรจำปาสักซึ่งเป็นส่วนหนึ่งอาณาจักรของล้านช้าง ยังมีความหลงเหลือมรดกทางวัฒนธรรมอยู่มากมาย ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญของลาวโดยเฉพาะแหล่งมรดกโลกปราสาท หินวัดภู นอกจากนี้ จำปาสักก็ยังมี แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น น้ำตกคอนพะเพ็ง น้ำตกลีผี และน้ำตกผาส้วม และก็ น้ำตกตาดอีกมากมาย แขวงจำปาสักยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของหมากกาแฟหรือกาเฟ แหล่งผลิตหมากกาแฟหรือหมากกาเฟนั้นผลิตอยู่ที่เมืองปากซอง ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งมีสภาพอากาศเย็นตลอดปีฝนตกชุก ซึ่งเหมาะสมในการปลูกกาแฟผลิตกาแฟส่งออก จึงเป็นที่นิยมชมชอบของนักเดินทางนักท่องเที่ยว มาชิมกาแฟมาดื่มกาแฟณดินแดนโบลาเวน ดินแดนที่เป็นประติมากรรมทางธรณีวิทยาณเมืองปากซองบอนนี่ แขวงจำปาสัก ทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย การเดินทางเข้าไปยังแขวงจำปาสักนั้น ผ่านด่านช่องเม็ก ในทางประเทศไทยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนในฝั่งสปป.ลาวนั้นเรียกว่าด่านวังเตา ส่วนทิศใต้นั่นติดกับประเทศกัมพูเจียหรือกัมพูชาที่คนไทยเอิ้น มองนี่เป็นเมืองโขงด่านสตึงเตรงของกัมพูเจียนั่นเอง และก็แขวงจำปาสักยังเป็นทางผ่านที่จะเดินทางไปยังประเทศเวียดนามได้ใกล้ๆนั่นเอง โดยผ่านไปยังเมืองปากเซซึ่งเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างทางภาคใต้ของสปป.ลาว เมื่อจำปาสักเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวการเดินทางเศรษฐกิจการค้า จึงบ่ขาดนักท่องเที่ยวจากเวียดนามจากกัมพูเจียและจากไทยที่เขามาท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมบ่ว่าปราสาทวัดภูจำปาสักที่เป็นแหล่งมรดกโลก และก็น้ำตกตาดต่างๆบ่ว่าสิอยู่ทางเมืองปากซองซึ่งเป็นดินแดนโบราเวนเป็นประติมากรรมทางธรณีวิทยาแล้วก็ยังไปท่องเที่ยวยังดินแดนสี่พันดอนที่อยู่ยังเมืองโขงทางภาคใต้ที่ติดกับกัมพูเจียของลาวนั่นเอง บอกได้เลยว่าการเดินทางมายังแขวงจำปาสักนั้นเดินทางสะดวกสบายเหลือเกินท่านมาจากประเทศไทย ท่านต้องเดินทางผ่านด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลหรือฟังทางสปป.ลาวเอิ้นด่านวังเตาหรือด่านต่อเขต การพักยังเมืองจำปาสักยังเมืองปากเซปากซองหรือเมืองบาเจียงเจริญสุขนั้น มีที่พักเยอะแยะมากมายถือตามตามอ่าสไตล์ตามอ่ารสนิยมของท่านเยอะแยะมากมายบ่ว่าจะเป็นรีสอร์ทบ่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับตามอ่าสไตล์ของท่าน มีทุกสไตล์มีทุกรูปแบบนะครับที่พักในแขวงจำปาสักเลือกได้ตามใจชอบส่วนอาหารนั่นก็ถูกปากเนื่องจากว่าวัฒนธรรมทางอาหารก็บ่ต่างจากไทยนะครับเอ่อวัฒนธรรมการแต่งตัวการกิน แล้วก็วัฒนธรรมทางภาษานะครับแทบสิเป็นอันเดียวกันไทยกับลาวการเดินทางมานั่นสะดวกสบายที่พักสะดวกสบายบ่ได้แพงนะครับยิ่งตอนนี้ค่าเงินกีบนั้นมันผันผวนหรืออ่อนค่าลงเนาะผู้ถือเงินบาทเข้ามากินมาเที่ยวในลาวนั่นก็จะได้เปรียบนะครับได้เปรียบอย่างหลวงหลายเลยล่ะเป็นเท่าหนึ่งขึ้นมาเลยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะจากเดิมก็แลกได้อยู่ สองแสนห้าหมื่น ตัวนี้ขึ้นมาถึงระดับ ห้าแสน เลยทีเดียวตอน หนึ่งพัน บาทไทยเด้อข้าพเจ้านั้นได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในสปป.ลาวไว้หลายคลิปคันพี่น้องสนใจเรื่องใดแนวใดก็ไปซอกย้อนหลังใดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในค่ำคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี